เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดู Valor Pass Season 35 นะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นเอามารูปมาจากเซิร์ฟจีนนะครับมาดูซิว่า Valor Pass Season 35 นะครับมันได้อะไรมาบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรใดๆเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ Valor Pass Season 35 นะครับถ้าสมมติคุณเปิดมาใหม่เลยเนี่ยก็เวล1เลยนะครับคุณจะได้ skin ใหม่โมเรนนั่นเองนะครับซึ่งมันจะอยู่ด้านขวาเลยนะฮะมองไปด้านขวา เป็นลุงหนวดเขียวๆใส่ชุดสีเขียวแล้วก็หนวดยาวๆทำรัง <laughs> ทุยกำลังทำหน้ายิ้มอยู่ครับคนนั้นแหละครับถ้าสมมติคุณเวลนะครับ20นะครับคุณจะได้ skin อุ้ย คุณจะได้ skin ของซีเนสเทรียไปนั่นเองนะครับโดย skin ซีเนสเทรียนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่เขาบอกไว้ก่อนว่าสวยมากๆเลยนะครับยิ่ง skill แบบว่าระเบิดฆ่าตัวตายเนี่ยสวยชิบหายเลยฮะเป็นแบบว่าเคยเห็น skin ทูเรนไหม skin ไม่ใช่ skin ทูเรน skin บราวิลที่เป็นแบบ colorful หน่อยอะประมาณจะทรงนั้นเลยนะครับถ้าสมมติคุณเวล60เนี่ยคุณจะได้ skin นายพลจูเรนไปนั่นเองนะครับก็ถ้าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูท้ายคลิปแล้วกันนะก็จะมีวิดีโอแบบว่า preview ตัวละคร preview skin นะครับทั้ง ตัวของตูเรนแล้วก็ของซีเนเทียเลยนะครับก็ถ้าสมมติคุณเวล30อันนี้จะนอกจากระบบแล้วนะ30เนี่ยจะเป็นเลือกหนึ่ง skin นะครับก็จะมี skin ของคาเฟนี่ skin มันอีหมอนี่มันชื่ออะไรชื่อซิปนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือใครไม่รู้อ่านภาษาจีนไม่ออกจริงๆพยายามแบบแปลละแต่มันแปลว่าไอ้หำทองอุ้ย พูดไม่ได้ลืมขออนุญาตเซ็นเซอร์ตัวเองนะ <laughs> มันแปลว่าอะไรทองทองนี่แหละนะครับอะไรทองทองนี่แหละผมไม่รู้จริงนะฮะต่อไปครับเวล40นะครับก็จะเป็นเลือก1ใน5นะครับก็จะมีเป็นฮีโร่นะก็จะมีไฮเตะนาตาย่าแอนเนต อาเลนแล้วก็โม มอทอสไม่ใช่มาหลอดนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าสมมติคุณเวล50เนี่ยคุณจะได้เลือก1 skin นะครับก็จะเป็น skin ของบัตเตอร์ฟลาย skin ของแอร์นี่ไม่ใช่อะไรชื่อเพรต้าแล้วก็ skin ของมูราดนะครับผมก็จะได้เลือก1ใน3 skin นี้นะครับเรียกว่าซีซั่นนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์จริง แม่งทำไมมันเล่นกากขนาดนี้วะแล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์วาร์ปอิโมจิหน้าตาต่างๆเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์ค่าต่างๆนะครับแล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าได้ช่วงไหนนะครับเพราะเขาก็ไม่ได้บอกไปตอนแรกผมไปแปลภาษาจีนและส่งสิงช่งสิงจงปะจงปะชงหมาจุ้งอยากโจ้แค่โชเช่เนี่ยผมก็แปลบ่ออกเลยครับผมเป็นคนตุ้ยผมคนอีสานนะครับส่วนล่างซ้ายนี่ไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้นะ skin ควินเลนหรือ skin กาลีอันนี้มาตอนไหนไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมได้หมดเลยนะครับว่าชอบหรือเปล่าอยากได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ซีซั่นนี้แม่ง โคตร พูดได้ไหม บอกเลยไอเวล30 40 50แบบแม่งเกลือแบบเค็มปิด นะก็มีดีแค่ skin ซินิเทียนะครับ skin ตูเรนนะครับแล้วก็ <coughs> skin โมเรนนี่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมเอาละสำหรับ Valor Pass season 35 นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับใครนะครับที่อยากรู้ว่าหน้าตาของ skin ซินิเทียแล้วก็ skin ของตูเรนเป็นยังไงนะฮะคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวรบกวนนะฮะตามผมมาเลยฮะสำหรับใครที่ไม่อยากดูต่อก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับแล้วต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ ให้ผมด้วยนะครับจะด่าจะว่าอะไรก็ได้นะเสียงแป้น เสียงไอ้นี่มึงดังเหลือเกินอะไรเงี้ยก็บอกได้หมดนะครับผมแต่ผมก็บอกนะว่ามันจะเสียงดังถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ต้องดูนะครับ <coughs> แค่นี้แหละเดี๋ยวผมพาไปดูละ1 2 3 let's go นี่ครับมาอย่างแรกนะครับขอแนะนำเป็น skin ของตูเรนกันเลยนะฮะลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเนเจปานอูนี่คือช่องของเขานะครับซึ่งผมก็ไปเอามาจากช่องเขา มาบอกให้ทุกคนดูนะครับหน้าตาของ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ RV New Skin Turen นะฮะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นคล้ายๆกับนายผลนี่ FFT ธรรมดานะโจเจโจเจ <coughs> และ skill หนึ่งเนี้ยเป็นแบบว่าคล้ายๆ missile จิ้วจิ้วจิ้วออกไปนะครับสำหรับผมผมว่าสวยนะสำหรับ skin นี้นะครับ Joy Sprisis เนี่ย skill เวลอุ้ยหยับแต่ปรีงามแต่ skill นี่นะปาดปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ๊บปั๊บปึ๊บนี่เห็นไหมงามแท้เลยตะลึงไงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บคล้ายๆกับขีปนาวุธแบบส่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไหมสวยไหมสวยไหม Thunder Strike นะครับและนี่เป็น Ultimate Skill วูจะปะตาย งามเด้จังสินะ อุ้ยสวยงามจริงนะสำหรับ skin ตูเรนของอันนี้ฮะจะถามผมเติมไหมผมไม่เติมฮะเติมไม่ลงจริงฮะ เติมไม่ลงจริงนะอันนี้เป็น combo คอมจอยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ตูเรนนะครับใครคิดเห็นยังไงเนี่ยน่าเติมหรือเปล่านะสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skin ตูเรนเนี่ยไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราต่อไปนะครับเราไปดู skin ของซินเนสตรียกันดีกว่านะครับ Let's go baby และนี่นะครับก็คือ skin ของ Sinestrea นั่นเองนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าสมมติคุณเวล20 คุณก็จะได้ skin Sinestrea แล้วนั่นเองนะครับและอีกแล้วไอ้หานี่ช่องขอโทษขออนุญาตนะขออนุญาต นะ skin หน้าตาแบบจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่า <coughs> ที่ผมบอกว่าสวยสวยจริงนะอันนี้เป็นเอฟเฟกต์พุ่งตีนะ passive skill บัตรแบรมฮะ อุ้ยงามแท้อันนี้มันงามปลำเปลือ เป็น skin ที่แพงกว่า skin เวล60อีกนะฮะให้ตายเถอะ <coughs> ดูฮะ แปะ เมียนประ งามแท้นี่เป็น skin หายตัวนะครับ skin sleep ปรืดว่างามยัน sleep นี่ skin แทงฟันธรรมดาโชเชอุ้ยยะ งามอะไรขนาดนั้นนะโอ้ยงามโพดงามโพเลยพี่ skin ธรรมดานะครับ งามประดำประเหลือนะ งามทุก skill เลยมาจากซี่เนาะ skin วางพรุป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 รุโอ้โห งามอีหลีอีโหลนะมันงามอย่างขนาดนี้ปาด ปืดงามเท่แง่ตะปาดโอ้ยงามงามโบด สวยอะไรขนาดนี้เนี่ยสำหรับ skin นี้เนี่ยเอาจริงสวยนะไม่ได้ตอแหลนะพูดจริงนะ ระหว่างโปรเปรโปรเปรเปรมันไหนจะ ultimate skill เอาอันนี้เป็น skin ดูดเลือดอุ้ย อุ้ยคุณพระ อุ้ยอันนี้ ultimate skill ฮะดูดพลังมา ปาดมางามปลาล่ำปลาเหลืองามปลาดำปลาเดือนะไม่ใช่ซี่นะ ปืดนี่เป็น combo คอมจอยนะครับเวลา combo จุกจักจุกจักจุกจักปืดปาดปาดปูดปาดปูดปืดโอ้ยงามค่าขนาดนี้ ultimate skill นะ ปาดงามแท้จังสินะ เดี๋ยวผมพาไปดู skin ของตูเรนแล้วกันว่ามันเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ let's go แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ultimate skill เหมือนจะไม่เปลี่ยนอะไรมากมายนะสำหรับ skin ของตูเรนนะ แต่ว่าด้วยความที่ skill ของมันสวยอยู่แล้วนะทำให้ งามแน่และแต่เรื่องอยู่แล้วจังสีเด้อเหมือนเดิมทุกอย่างครับสรุป เปลี่ยนแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับของ skin ของตูเรนนะครับผม เอาละเดี๋ยวดูให้พอนะดูให้พอรอ ultimate skill เดี๋ยวเปิดกอให้ดูอ่ะ นี่เป็นช่องจีนช่องหนึ่งนะครับ VGM ด้วยแคนโหดซะด้วยมานี่ เนี่ยเห็นไหมพวก skill ต่างๆ ก็จะเหมือนเดิมปกตินะครับผม เอาล่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบหรือว่าคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ Valor Pass นี้คุ้มหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าสำหรับตัวผมแล้วเนี่ย ให้ผมคอมเมนต์ใช่ไหมเดี๋ยวขอปิดคลิปหมอนี่ก่อน เดี๋ยวปัญหาว่าแบบ copy link มันเซยแบบ อ่ะสำหรับผมนะครับผมคิดว่านะฮะ <coughs> Valor Pass ซีซั่นนี้นะ ถือว่า เวล30 40 50 ไม่ได้สวยไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น บอกเลยว่าไม่ดีเลย เกลือเกลือเค็มปิดนะครับ ส่วนของเวล1เวล20 แล้วก็เวล60 ที่เราจะได้ skin โมเรน ตูเรน แล้วก็ซิเลสเทรียเนี่ย ผมคิดว่า skin ซิเลสเทรียกับ skin ตูเรนนะครับ คุ้ม คุ้มนะ สวยงามมากเลยสำหรับ2 skin นี้นะครับ ไม่เสียใจเลยถ้าคุณเลือก <laughs> ก็คุ้มอยู่2อย่างนะครับนอกนั้นก็แบบ oh my god มันคือเกลือได้จังซี่ มันคือเห็นจังซี่กับผมอ่ะบอกมันมาแมนมันมาใส่เลยอ่ะ อันเก่ายังมี skin แบบพวก skin legend พวก skin ทอนอะไรเงี้ย ก็ยังดูดีนะครับแต่ Valor Pass ล่าสุดอ่ะ แต่อันนี้นะครับไม่มีอะไรเลยที่ดีมีแต่ซิเลสเทรียกับตูเรนแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับผมก็ คงจะไม่เติมนะครับ เติมแค่ นะครับของอันซีซั่นปัจจุบันน่ะซีซั่น34ก็พอแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอซีซั่น36ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้ว ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12นะครับอย่าลืมไปติดตามช่องพี่เอกด้วยนะ ช่องกู5,000ทพี่เอก7 ล้านก็จะไปติดตามเขาทำไมฮะ ติดตามผมดีกว่าไปเจอกัน